อ่ะมาครับผม เรามาดูกันว่า ไอเอเชียก็เพียได้เนี่ยมันเป็นยังไงมาครับผมมามามา
ว่ามันมีแบบไหนบ้างตามมาเลยฮะ
มาฮะ มาฮะเท่าที่เห็นก็ มีนะฮะในเชษที่เป็นอเมริกามีมีเหมือนกันแต่ว่าที่มันจะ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 เป็นเอเชียนะพี่นะ
มีมีมี ไม่แต่กำมะหยี่ถ้าเป็นอเมริกาก็มีแต่ว่าถ้าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
ไต้หวัน
ไต้หวันเก้าสิบห้า
เออเพราะว่าผมว่าจะมันจะจะเป็นไต้หวันนะพี่นะ
ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นจะเป็นอเมริกาใช่
งานไต้หวันสำหรับวินเทจลึกไหม ลึกนะหมวกพวกนี้ลึกนะแปดศูนย์นะพี่นะอย่ามองว่าเอเชียสภาพคือส่วนมากสภาพมันจะดีฮะ
เหลือก็แปดศูนย์น่ะ นี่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 ดูดูปีเห็นไหม
ส่วนมากสภาพมันจะดี บางคนก็เลยมองว่าเอ้ยเป็นหมวกปีใหม่ๆหรือเปล่า
ใช่
แปดแปดศูนย์มีนะพี่นะสำหรับกำมะหยี่บางใบ
เนี่ยไม่สนมากแปดศูนย์หมด นี่หนึ่งเก้าแปดแปดเห็นไหม
อ่าต่อปีเลยอย่างนี้ต่อปีเลย
มันเหมือนมันเหมือนเสื้อเลย
อ๋อ
มันเหมือนมันเหมือนเสื้อเลยคือเหมือนเสื้ออย่างเงี้ยจะมาปั๊มเขาเรียกว่าปั๊มปีใช่ป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ต่อปีเหมือนกัน
เหมือนกันเนี่ยนี่ดู
เอางี้เราก็เอาเสื้อมาคลุมหัวมันได้อย่างนี้ใช่ไหม
ได้แล้วก็เดินไปตลาด
เฮ้ยได้หนึ่งดอกมาเรามาไล่หมวดกันเลยฮะมาคุณมา
อยากอยากโชว์อันไหนครับ
ปาดมาเลยฮะ
อ่าว่า
อยากโชว์ไหน
อ่าว่ามีอันไหนที่แบบว่าภูมิใจมากที่ได้มาอันไหนที่ยากมากอืม
มันภูมิใจหลายใบแต่เอาเอาสักใบหนึ่ง
อ่า
เอาใบนี้ใบนี้
โอเค
ถ้ามันภูมิใจมากอ่ะมันภูมิใจเยอะเพราะว่า
ความหายากระดับแปด
มันหายากมากบางใบบางลายอ่ะ
โอเคไหม
นี่ คือใบเนี้ยมันเป็น
อ่า
อ่าดูชัดๆนะพี่นะ
มันเป็นเขาเรียก Universal Studio เป็นค่ายหนังยุคแปดสิบอ่ะ
เป็น Back to the Future นะพี่นะ
อันนี้เป็นหนึ่งในหนังหนึ่งเรื่อง คือเรื่องเรื่องผมไปเจอโปสเตอร์โปสเตอร์หนึ่ง
อืม
มันจะมีหนังพวกเนี้ยหนังที่อยู่ในค่ายของ Universal เนี่ย
อ่า
ฮะ
แล้วมันเอาตัวละครแต่ละตัวมาเชื่อมมาต่อต่อกัน
อ่า
ผมก็ยึดไอ้นั่นเป็น
หลัก
เป็นหลักแล้วผมก็ตามโปสเตอร์ให้ครบแต่ยังไม่ครบนะแต่ใบนี้ที่ภูมิใจก็คือหนึ่ง
อ๋อ มันหายากใช่ไหม
หายากมาก
ได้ตรงสีนะพี่นะไปนี้สีนะฮะ
ผมมาตามจาก eBay อ่ะ ห้าปีแล้วโดนขายไปในราคาสองร้อยเหรียญ ห้าปีที่แล้วนะ
อืม ห้าปีที่แล้ว
แต่ผมก็ไม่บอกใครนะผมก็ save รูปไว้แล้วผมก็เงียบ ก็หาอยู่ตลอดผมหาของทุกคืนเนี้ยคือเรา หาตลอดสุดท้ายมันมีพี่
ไม่นะใบนี้มาผมบอกแล้วที่มานี่มันคือกระสอบนะครับ
พ่อค้า พ่อค้าเขาเปิดสอบขายหมวกได้
ใบนี้เปิดกระสอบนะครับ eBay หาตาแตกเลยนะรู้เชษ
คือหาไม่ได้
โทรศัพท์พังไปแปดเครื่องว่างั้นเถอะ
ถูกไม่เห็นแต่ในรูปอะไม่เห็นสภาพนะ คือพูดหยาบๆคือเขาบอกกี่บาทเขาก็ไม่ก็ต้องซื้ออะ
ใช่เพราะว่า
อ๋อคือเขาร้องเท่าไหร่เราเราเราต้องเอาอ่ะ
รอ รอรอรอมอบอย่างเดียวใช่ไหม
คือกระตือรือร้นแบบต้องขายผมอะคือผมเท่าไหร่ก็สู้อะ
แล้วสภาพนะครับก็นะหมวกกระสอบรู้อยู่นะ
อืม
นะแต่ซื้อหลายตังค์แน่นอนนะครับใบนี้
นั่นแหละเนี่ยมันเป็นคือ detail มันจะแบบว่าสวยมันจะเป็นแบบ
มันเต็มหน้าครับ
ขอ
เต็มหน้า
ขอเลขในใจหน่อยถ้าจะขาย
คงไม่ขายเชื่อผมไหม
เอาเงินมาหมื่นห้าตั้งเอาเงินกลับเลย
นะฮะ
นี่เงินหมื่นห้าเอาเงินกลับไปเลย
จริงไม่ไม่ได้ว่าแบบหมวกแพงคือ
ความหายากครับของ
มันหา มันหาไม่ได้
หาไม่ได้
บางอย่างของวินเทจบางอย่างคือมีเงิน
ซื้อไม่ได้
ก็ซื้อไม่ได้ใช่ครับอันนี้อันนี้ใช้ได้จริง
คือไม่ขายด้วยพูดคือหมื่นห้าก็
นะฮะ
อ่าเจ้าของก็ไม่ขายด้วย
ไม่คือพูดพูดแบบหมื่นห้าก็คือไม่ขายอ่ะคือไม่มีราคา
ใช่เพราะว่า มา
อันนี้เห็นไหมนี่นี่ครับเห็นไหมต่อปีเหมือนกันนะครับ
ต่อปีหมด
ตัวอันนี้เป็นปีแปดเก้าเห็นไหมครับปีแปดเก้า
อืม
ไล่ Universal ต่อเลยฮะมาใบไหนต่อ
มันก็มีหลายลายมันก็มีเนี่ย นี่มันไทย
เดี๋ยวถ่ายก่อนพี่เบียร์
เก็บก่อน
อ่านี่ฮะเป็นสาย Universal อาคุณดานิเชษฐ์
อ่ะมาครับ
เนี่ยมันก็มี
อธิบายฮะ
ไอ้นี่คือ นี่คือหนังเรื่องนึงอันนี้เรื่องนึงใช่ไหมอันนี้คือ
อ่า
Back to the Future อันนี้ Earth Shock หนังเกี่ยวกับแผ่นดินไหว
อ่าอันนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ฟินโตนครับ
อันนี้ฟินโตน ฟินโตน ไอ้นี่คือเอ่อ
เดคูล่า
เบม เดคูล่าเรื่องอะไรไม่แน่ใจนี่คิงคอง
เอ๊ะแฟรงเกนตายเนี่ยนะ
เออนี่แฟรงเกนตายนี่คิงคองใช่ไหมนี่จอ
อ๋อจอใช่จอเขาอะ
แต่ว่า
ฉลาม
หมดแค่นี้ไหม
อ่าจอ
มีอีกแต่แต่ผมไม่ครบนะ
มีอีกแน่ฮะ มีนี่นี่ยังไม่ครบนะฮะ
อ๋อยังยังไม่ครบหนัง
ไม่ ไม่ครบไม่ครบโปสเตอร์นะ ยังมีอีก
อ๋อ ยัง
มันยังมี
ในในโปสเตอร์แผ่นนั้นยังมีอีก
มันยังมี Ghostbusters ยังไม่มี
ใช่ใช่โกบัตเตอร์
อ๋อมีโปสเตอร์ด้วย
ใช่ยังไม่ครบยังไม่ครบ
แล้วก็มาเป็นสาย
หน้ายาว
หน้ายาวนะครับ
หน้ายาวครับต่อไปมาดูเรามาดูหน้ายาวกัน
หน้ายาวนะฮะเป็นสายดอนกาลิตนะพี่นะดอนกาลิต
บางคนไม่ค่อยรู้จักแต่ถ้าพูดว่าแรดฟิงค์รู้จักป่ะ
อ่าแล้วฟิงรู้จัก
อ่าใช่
รู้จักแรดฟิงค์ป่ะ
ใช่ใช่แล้วฟิง
คนวาดคนเดียวกันกับแรดฟิงค์
อ๋อ
ชื่อบิ๊กแดดดี้ ดอนกาลิตนี่เป็นชื่อของเดี๋ยวจะมาดูไปนะดอนกาลิตนี่คือ นักแข่งรถหน้ายาว
อ่า
ยุคนู่นอ่ะหกศูนย์
น้อง น้องดอนสอนระเบียบ
อ๋อ
เพราะหลานอาชูอ่ะ
ใช่ครับ
เออนั่นนะฮะ
อ๋อ ครับ
ไม่มีใครขัดมันก็เลยไหลอย่างเงี้ยพวกมึงอ่ะ
มีลายเซ็นด้วย
ใบนี้มีลายเซ็นด้วยครับ
ดอนสอนระเบียบนี่ไง
ดอนสารเบียบ มีลายเซ็นด้วยดอนกาลิต
วันนี้เป็นกำมะหยี่นะพี่นะ
จะมีแต่มันมีสอง pattern คือสกินแก้ว
ไม่แก้วกำมะหยี่ส่วนมากแล้วก็นี่ไปเป็นที่เห็นบ่อยๆ
นี่ครับใบนี้ต่อปีเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ปีแปดแปดนะเห็นไหมครับปีแปดแปด
อ่า
คือมันเหมือนเสื้อเลยหลักการอ่ะคือ
แล้ว
เสื้อต่อปีสังเกตได้จะมีไม่ว่า โอ วี พี เสื้อวง สาม ดี เสื้อที่อยู่ในยุคไล่เลี่ยกันเงี้ยจะต่อปีเหมือนกันมันคือ
อ่า ใช่
ได้
pattern การวัฒนธรรมอ่ะ
อ่าในยุคยุคนั้น
ไอ้นี่ต่อปีใช่ไหมไปดูลายอื่นก็ต่อปีเหมือนกัน เห็นไหม
อ่าใช่ใช่
ลายคนละลาย
อ่า
อืม
มันคือ pattern เดียวกันเหมือนเสื้อเลยเสื้อวงก็ตอกปี
อ่า
สาม ดี ก็ตอกปี
อ่า
โอ วี พี ก็ตอกปี
เปลี่ยนแค่ลาย
ใช่ครับ
มันคือเขาเรียกวัฒนธรรมเดียวกันของวัฒนธรรมปีปีนั้นๆ
ใช่ไหม อ่ามาใบต่อไปฮะเป็น
ใช่ อันนี้สีน้ำเงิน
ใบนี้นะพี่นะ
เอาไว้ใบสุดท้ายอันนี้เอาไว้ใบสุดท้ายแล้วกัน
ใบสุดท้ายเลยผมว่า แล้วก็มา
เฮ้ยแต่แต่ออกตัวก่อนมีพี่ชายคนหนึ่งเขาเก็บเหมือนผมเลยผมแบ่งเขาหลายใบแล้ว
เอ้ยไข่วะเนี่ย
คนนั้นเนี่ยแบบ
อ๋อ
ไข่วะเนี่ยน่าจะรู้อยู่นะพี่นะสำหรับสายหน้ายาว
สุดสุดของสายนี้
อ๋อ
ผมอะเก็บเก็บอย่างละใบ
อ่าอย่าดูแล้วพูดขนาดนี้แล้ว
อ่างั้นดูกันก็ได้มา
แต่เขาไม่มีใบนี้
อ๋อ
ใบนี้ผมเชื่อนายเชษบอกว่านี่ดอนกาลิตผมมองใบนี้คือใบนี้แม่งดูขลังฮะเป็นดอนกาลิตนะพี่นะ
ช่อเหรอ
เป็นสกรีนโฟมอเมริกา
คือมันดูไม่ไม่หวือหวือหวามใบอื่นอ่ะ
ใบนี้ ใบนี้คือเป็นเมกาครับจะมีเป็นโซ่นะครับ snap ตอกไหม snap ไม่ตอกนะครับตัวนี้เป็นเมกานะครับ
ใช่
แปดศูนย์
นี่
แปดศูนย์
ตัวนี้
แปดศูนย์
แน่นอน
จะไม่จะเป็นสกรีนกำมะหยี่นะครับจะเป็น
แน่
สกรีนโฟม
สกรีนโฟมนะตัวนี้จะเป็นสกรีนโฟมแต่เป็นหน้ายาวเหมือนกันนะครับนะ
โฟมฮะ
คือ collector อีกคนนึงอ่ะพี่ชายกันเนี่ยเขาขาดไปเรื่องจีบทุกวันอ่ะ
อะไรชื่อไปเบียร์อะไรไปเบียร์ป่ะ
อ้วนหน่อยอ้วน
เออนะ
อ๋อ
นะใบนี้
พี่เบียร์ดูไว้ก็นะ
ถือเป็น นะสำหรับนักสะสมอย่างพี่เบียร์นะขออนุญาตเอ่ยนะพี่เบียร์นะ มีหมดแล้ว
มีหมดแล้ว
ยกเว้นใบนี้รอไอ้อ้วนนี่แม่งออกนะฮะแต่ว่าไอ้อ้วนยังหวงอยู่ไม่
แต่ผมก็อยากได้ของเขาที่เขาอีกใบของเขาเหมือนกัน
อ๋
เขาก็ไม่ค่อย
เขาก็ไม่ห้าม
อ
เขาก็ไม่ค่อยนะครับเอามา
ค่อยๆแต่พี่น้องกันคือแบ่งแบ่งผัดขายแบ่งขายเขาไปหลายใบ
เฮ้ยก็ขายเขาไปเลยแหม
แต่นี้ไม่ได้
มาไปนี้ก็เป็น
อันนี้เพื่อนเพื่อนผมให้มาเพื่อนไอซ์
เอาอ๋อ
อ๋อคุณไอนะคุณไอฮะ
เพื่อนไอซ์เขาได้แบ่งมาให้
ส่วนใบนี้อาจจะเห็นกันคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะเจอกันบ่อยนะครับ
ใช่บอย
มันจะมีสอง pattern นะพี่นะ
อันนี้เป็น อ่าเป็นสกรีนแก้วนะครับกับสกรีนกำมะหยี่เป็นหน้ายาวที่เราก็เห็นกันอยู่บ่อยๆอันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ใบที่ยากเอกเธอไป คือใบนี้ครับ
สีแดง
คือใบนี้ครับใบที่หายากนะคือใบนี้ครับ
มันมันยากตรงสีนะผมไม่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อ่า
ไม่แต่ว่า pattern น่ะ มันแยกเป็น แยกเป็นกำมะหยี่กับแก้วใช่ไหม
ใช่
ใช่
แต่ พี่พี่รู้ป่าวว่าหนึ่งคันหนึ่งลายอ่ะมีสองคันนะ
ใช่
อ๋อไม่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
รถรถสองคัน นี่ นี่นะเดี๋ยวดูก่อน โอ้
อันนี้คันเดียวกันหมด
ไม่ใช่อยู่ใน
ไอ้นี่ใครบอกผมมาวะ
อีกอันหนึ่งอยู่ในรถ
ใช่เพราะว่าบางคนคิดว่าไอ้กูสองใบนี้กูจบแล้วสำหรับสายนี้นะพี่นะ
ไม่ใช่มันจะมี
มันมีนะมันมีทับรับซ้อนกันอยู่นะพี่นะสำหรับ
รถคนละคัน
ตัวนี้ใช่
อ๋อ
คือดอนกาลิตเนี่ยเขา เขามีรถหลายคัน
อยู่บ้านเขาเหรอ
อ๋อ
หลานหลานเลยไม่ยังมีลายเซ็นยังไง
หลานหลานอ๋อนี่เซ็นกับมือ
ใช่
นะฮะแล้วก็มา
แต่อีกใบนึงที่ใบที่ไม่เหมือนกันอยู่อยู่ในรถจ้างมัน
อืม อ๋อ
คนละลายละเหมือนกันแต่ว่ารถ
เฮ้ยเราต้องรู้ไหมว่าอยู่ในรถอะ
สติกเกอร์มันไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง
อ๋อสติ๊กเกอร์ที่รถไม่เหมือนกัน
ใช่
มา อันนี้ฮะใบผมขออนุญาตลายนี้ก่อน
ต่อไป
เออ
ลายนี้เป็นเป็นถ้าผมใส่ในไลฟ์หรือว่าคนเห็นไลฟ์ถามกันบ่อยมาก น้ำเงินเห็นกันบ่อยแล้วชมพูไปไหน
ซ้อนอยู่
สอนอยู่นี่นะ
เดี๋ยวผม
สำหรับชุดนี้นะครับ
อ่ะเปิดแล้วครับ
สำหรับชุดนี้หลายท่านถามนะฮะว่าเท่าไหร่พี่เท่าไหร่พี่เดี๋ยวผมให้ลิเช่บอกราคาให้สำหรับชุดนี้ที่เห็นกันบ่อยจะเป็นน้ำเงิน น้ำเงินนี่จะบ่อยนะครับ แต่ว่า พูดว่านั่นไม่กี่ใบในนะในบ้านเราก็ได้นะ
น่าจะประมาณสิบใบตอนนี้
นะไม่กี่ใบนะ
น่าน่าจะมีประมาณสิบใบนะครับ
สิบใบ
สำหรับน้ำเงินอันนี้คือน้ำเงินกำมะหยี่นะครับเป็นกำมะหยี่เอ็นเวสเพลลี่ตอกปีไหม
อ๋อ
ตอกอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาเป็น
ตอบอยู่แล้ว
ขาวฮะ
ขาวเนี่ยผมคาดว่าใบเดียว
อ่านี่น่าจะเป็นใบเดียวในตุรกีพูดอย่างนี้
อ่าเอางี้ดีกว่าอ่า
ใบนี้เป็นกำมะหยี่เช่นเดียวกันนะพี่นะแล้ว
ซื้อแพงด้วยนะตอนนี้
ใบนี้ครับใส่ใส่แม่ง ต้องมันหน้ามันโหนกมากฮะแต่ว่า
ชมพูครับ
ถ้ามีใส่ไหมใส่
ชมพูครับ
ผมก็ใส่
ดูดิ ผมว่าชมพูเนี่ยแสบตาฮะสำหรับชุดเอ็นวิทนะพี่นะ สามใบนี้ฮะนฤเชษฐ์ขอฟังตัวเลขในใจหน่อย
อ่าในตัวเลข
เอาเอาราคาที่ขายไปแล้วดีกว่า
กรณียกกรณียกเนี่ย
มาเอาเอาราคาที่เคยขายดีกว่า
เอาอ่าเราขายไปใบหนึ่งเท่าไหร่ครับ
อ่าอ่า
ก็คนร่วนแหละแบ่งผมไป
โอ
อ้าว
้
ผมขายไปละ
น้ำเงิน
ห้าพันห้าพันนี่คือพี่น้องนะจริงผมผมผมขายได้
ใช่ครับเพราะว่า
ราคาเอาไปเอาไปว่าราคาเพื่อนซีในวงการด้วยกันอ่า
มากกว่านั้น ใช่ใช่ใช่ จริงๆมาเล่น ผมเคยมีคนเคยขายเจ็ดพันห้ามีคนจะเอา
เกือบแตะหมื่นก็มี
อ่า
พีคพีคนี่คือมันอยู่แต่ว่าอย่างว่าของวินเทจคือ แล้วแต่ผู้
ราคา อ่า
ความชอบฮะ
ซื้อผู้ซื้อผู้ขายเขาตกลงกัน
แต่ว่า
ราคามันไม่มีไม่มีไม่มีตายตัว
ใช่ใช่
ที่ ที่ร้องกันไหม หมื่นบวกลบนิดหน่อย
ใช่ประมาณนั้น
แล้วแต่
นะจังหวะพีคๆหมื่นแต่ถามว่าเอเอเชียเพียได้ยังฮะเริ่มเพียแล้วมาไปชุดต่อไปฮะ ชุดไปเป็นอะไรดีคุณนเชษฐ์
เอาเอาเอา
สายรถตู้ฮะ
เอารถตู้ดีกว่า
สายรถตู้ครับ
มา รถตู้ดีกว่า
สายรถตู้ฮะ
นี่ก็ไม่ค่อยเห็นแต่ไม่หาไม่ยากมากแต่ว่าก็
หาไม่ได้
หาไม่ได้
อันนี้เป็นเนี่ยเป็นเหมือนบริษัทขนส่งนะครับเป็นบริษัทขนส่งนะเป็นกำมะหยี่ทุกใบนะครับ
คือที่ผมชอบนะเอกลักษณ์คือ มันกับว่าบริษัทหมวกผลิตมาแล้ว เอ ที แอนด์ ที เนี่ยไปจ้าง
อ่า
สมมุตินะพอบริษัท เอ ที แอนด์ ที ทำใช่ไหม บริษัทคู่แข่งก็ไอ้เหี้ย
นี่เพราะว่าไอ้สองใบแม่งแทบจะเหมือนกันเลยแต่ว่าเปลี่ยนแต่
ใช่
เปลี่ยนแค่
คือ
ว่าเปลี่ยนนะ
รถอันนี้เปลี่ยนแค่รถ
ก็เหมือนที่ผมพูดว่าวัฒนธรรมอ่ะยุคนั้นยุคไหนก็แล้วแต่พอทำอะไรไม่จะทำเหมือนเหมือนกันหมด
อ๋อ
มึงมีกูมีอ่ะมึง
ใช่
มึงมีกูมีใช่ไหม
มีกูมีเหมือนโค้กกับเป๊ปซี่ประมาณนั้นเลยนะฮะ
ป้ายห้อยใบนี้ใบนี้ป้ายห้อยด้วยนะครับ
เห็นไหมมันกับเอ้ยของกูเป็น เอ ที แอนด์ ที ป่ะเนี่ยบริษัทนี้ก็ไปเปลี่ยนบริษัทมา
อ่า
อันนี้อะไร telephone เลย
เป็นบริษัท เออบริษัทเกี่ยวแต่ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับ
ขนส่งหรือเปล่า
ไม่ใช่
สื่อสารเหรอ
สื่อสาร
สื่อสารนะฮะ
นี่มันเป็นรถเหมือนกับรถ
รับสายรถตู้
อ๋อ
รถซ่อม
รถรถเซอร์วิสเขา
รถสวิตใช่
อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้รถตู้เหรออันนี้
นี่ก็มีคู่มัน
อ่าอันนี้รถตู้นะพี่นะ
อันนี้มี
อันนี้จะเป็นออกแนววิวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
วิววิววิว
วิวอันนี้วิวนะฮะ
เดี๋ยวต่อไปเราวิวกันเดี๋ยวต่อไปเราวิวกันเอาเอาเนื้อมารถรถบรรทุกบรรทุก อ่าอันนี้เป็น
ไหนฮะ
เออนี่ก็สวย
เป็น อันนี้เป็น นี่ครับเป็นรถบรรทุกรถตู้คอนเทนเนอร์แล้วกันนะใช่ไหมนี่ครับเป็นกำมะหยี่เช่นเดียวกันครับ นะนี่นะ
มามีใบไหนนำเสนอฮะคุณรเชษฐ์ฮะ
ตอบ
ไปไหน
อันไหนดี
นี่ดีกว่านี่คิงคองคิงคอง
อืม
ลายค่อนข้างจะหายาก
นี่กินคองอย่างนี้
อันนี้คือ เนี่ยมันเป็น Universal เหมือนกัน
อ่านะครับเนี่ยเป็นนี่เห็นไหม
แต่นี่ปีเก้าสิบ
นี่นี่ Universal
แต่นี่จะเป็นปี
อันนี้เก้าศูนย์นะครับอันนี้เก้าศูนย์
นี่แปดเก้า
ใบนี้แปดเก้าครับปีหนึ่งเก้าแปดเก้า
อ่านี่หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
นี่ครับดูตรงไหนนี่นะครับนี่นะ ที่หมวกเขาจะปั๊มไว้เลยเหมือนเสื้อเลยครับปีแปดเก้านะครับ
แต่เนี่ยเหมือนกับว่าใบนี้มันเหมือนกับว่าลิขสิทธิ์เท็กซิโก้ไงเหมือนเท็กซิโก้เขาเป็นสปอนเซอร์ของ
อืมจ้าง
อ่า
หนังใช่ไหม คือยุคนั้นอะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีส่วนร่วม
ใช่
มาใส่นาฬิกาใครเป็นเจ้าของนาฬิกาก็ต้องเห็นในฉากนึกออกไหม
ใช่
อ๋อต้องมีต้องมีในในในเนี้ย
ยุคนั้นมันจะเป็นอย่างนั้น เขาก็เลยเนี่ยเห็นไหมเป็นทำเป็นปั๊มเท็กซิโก้
อ๋อ
สายน้ำมัน โดยที่ tag ก็เป็นเท็กซิโก้ใช่
เป็นเทสโก้
อ่ะมา
เนี่ยสวยนี่หายาก
ผมว่าแต่ว่าที่เห็นแล้วถ้ากำมะหยี่เห็นแล้วแบบเฮียลองนะอย่างเงี้ย
เรือดำน้ำ
เฮียเลยลองผมลองเฮียเลยแบบเนี้ย
นี่ครับใบนี้คือเรือดำน้ำครับ
นะ สกินเต็มๆแบบเนี้ย
เรือดำน้ำใบนี้เป็นปีแปดแปดด้วยนะครับ
ส่วนมากจะแปดศูนย์
นี่เป็นเป็นปีแปดแปดนะครับเรือดำน้ำ
อ่ะมาดำน้ำเครื่องบินอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
เครื่องบินแบบเนี้ยคาโม่ไปไหนละคาโม่เมื่อกี้ไปไหนละ
โอ้ข้างบนข้างบนอยู่นะ
นะเป็น ซี หนึ่งสามศูนย์ Hercules นะฮะ
เนี่ยอันนี้หาไม่ไม่ยากแต่ว่าคาโม่จะหายากกว่าผมมักเจอสีเขียว
เอ้ยกูว่าไปทำไมกูไม่เคยเห็นเลยวะมันอยู่นานยังเนี่ย
นะ
นี่ครับ
เนี่ยคาโม่เนี่ย
นานแล้วไม่ค่อยไม่ไม่ได้ถ่ายรูปเลยแอบอย่างเดียว
ใบนี้ครับเป็นคาโม่
แอบ
แอบซุ่มมัน
ตะข่ายคาโม่ด้วยครับ
คือผมบอกเลยว่าถ้าวันนี้ไม่ได้มาถ่ายอย่างเงี้ยก็ยังไม่เห็นว่ามันก็ไม่รู้มันมีด้วย
ไม่ค่อยได้ถ่ายเก็บอย่างเดียวเก็บอย่างเดียวส่วนมาก
นี่ฮะ ใบนี้เห็นแล้วร้องเลยอ่ะ นะครับสำหรับสายเครื่องบินเครื่องบินสำหรับของบางปูก็เยอะนะ
แค่นี้ โอ้นั่นเขาเจ้าพ่ออยู่แล้วนั่นลูกพี่อยู่แล้ว
ก็พ่อเลยนะบางปูบางปูแล้วรอเลยฮะได้ไปแน่นะครับสำหรับบางปู แล้วก็มา
นี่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 
มาเป็นไดโนเสาร์ครับ
ไดโนเสาร์ชอบมาก แต่มีมี
ผมก็เก็บก่อน
มันมันมีมันมีอีกมันมีช้างอีกแต่ว่า
อ่าไดโนเสาร์นะพี่นะ
ตอนนี้ได้ได้เท่านี้
เป็นไดโนเสาร์ กำลังตามหาตามเก็บอยู่
แต่นี่ก็ยากแล้ว
เออนี่แม่งนะ
ซื้อแพงเลยดูสภาพสภาพคือเราชอบบางที ซื้อหมดอะ
เฮ้ยรวย
แต่ว่าไม่มันไม่ได้แพงแบบเหมือนงานหลุยงานเคนะ
เฮ้ยไม่ทันแล้วเมื่อกี้มึงบอกแพงไปแล้ว
ไม่แพง
นะฮะ
สองสามพัน
อ่ะ
ต่อไป นาริเชษ
วิวเอาขอวิวหน่อยขอวิวหน่อย
อยากมีอะไรจะอวดครับที่เก็บไว้ที่แบบ
วิวหน่อย
เฮ้ย
ไม่อวดไม่ใช่เขาให้แบ่งปันให้ดูดู
ถือว่าเป็นชุด
อ่าแบ่งปัน
เป็นชุดที่
ชุด ชุดแบ่งปัน
ที่หลายคนอยากจะพอเห็นที่ไหน
ถามเราต้องมีถามราคา
ใช่ต้องมีถามราคาใครลงตรงนู้นตรงนั้นลงต้องมีถามราคาต้องมีฮะ
ผมยังถามเลย
มารับสาย
วิว
วิวนะครับ
วิวครับ อ่ะคนละไป
ปกติเจอสีนี้ฮะ
เฮ้ยที่ผม
สีนี้สีนี้ส่วน
ที่ผมเคยนี่นะเคยได้มานะ
ส่วนใหญ่นะครับเราจะเจอสีฟ้า
สีสองสีนี้
นะครับกับสีนี้นะครับ
กลมนะฮะฟ้ากลมเนี่ยเห็นบ่อย
เป็นสีกลม
เห็นบอย
เห็นกันบ่อยแล้วลายเนี้ยเห็นก็รู้รู้กันอยู่ว่าคือวิวกำมะหยี่
แต่มันยังมีนี่ฮะ
เป็นสีดำ
สีดำฮะ
ใบนี้คือสีดำครับ
หาไม่ไม่พบง่าย ใครมีรับซื้อ แต่ใบใบใบละหมื่นไม่เอาไม่ซื้อ
นี่ฮะสำหรับวิวลายนี้เลย pattern เนี่ยเดียวกันเลยนะครับแต่ว่า ใบดำเนี่ยผมก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน
ใช่
อืม
ไม่เคยถ่ายอะไรก็ซื้อก็เก็บไว้
นะครับ
เออแต่ใบดำนะพอมันดูอยู่ในดำแล้วสวย
ใช่
สามใบขายเท่าไหร่ฮะ
อืม ไม่ไม่เก็บดีกว่า
เอาเอาเอาแบบว่าถ้าจะขายเนี่ย
ไม่ไม่ได้ขาย
นะเพราะว่าบางใบ